โอ้ส่งไฟให้ก่อนได้ป่ะแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้
ได้ได้ได้
เออเพราะมัน
เราต้องร่วมมือกัน
ใช่ครับ
เมื่อก่อนทำได้แผ่นใหญ่กว่านี้2 เท่าอ่ะ
นะครับ
โอ้สุดยอด
พอไหมโอ้
พอแล้วพี่
โอ้ตัดหัวตัดมุมด้วยอ่ะ
ใช่ไง
โอ้
เดี๋ยวเป็น
มันมีน้ำอยู่บนแผ่นเห็นป่ะครับถ้ามีน้ำอยู่มันจะดูดลงปกติอยู่นิดเดียวไม่ได้เลย
ครับ ดูว่าเนี่ยโอ้สังเกตถ้าตรงนี้จะเห็นจะมีพลังออกมาจากแผ่น
ถ้าเกิดจะวางแบบนั้นนะมันไม่ได้เลย
ใช่
ตะกั่วเห็นไหม
ผมก็เห็น
เออ เนี่ยเราต้องถ่ายให้
มันมีน้ำอยู่ข้างบนเห็นป่ะด้านนั้นน้ำอยู่เต็มเลย
เห็นให้ชัด ครับ โอ้โห
มันจะได้ทำได้ไงไม่ต้องทำให้ดูแต่ผมไม่ได้ทำนานแล้ว
ครับ
มัน แล้วมันก็ลอยเลื่อนไปเรื่อยๆเห็นป่ะครับมันจะลอยเลื่อนมันไม่ได้อยู่กับที่มันไม่ได้นั่นไม่ได้ทำด้วยเทคนิค
ขยับ ขยับไปเรื่อย
มันจะขยับไปเรื่อย
แล้วห้องนี้ไม่มีลมเลยอะ
ไม่มีครับ มันจะลอยไปหมุนไปเรื่อยๆ
ครับ โอเคเนาะโอ๋เนาะเดี๋ยวผม